しつこい。
โล่งๆเน้นๆ จงล้มลง จงคุกเข่าให้ราชาวานรหลอกปั๊บหนึ่งจังหวะ layup ไม่เจ็บ ผมอึดมาก สมหน้าจูนล้มไปดิเจอฮาคิพี่เข้าไปล้มหมด ฮาคิราชัน
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ปล่อยไก่แน่เลยไม่เป็นไรเจอจินเหรอ เจอจินร่างแรกเหรอฟุกุดะร่างแรก
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ฟุกุดะ กับจิน เดี๋ยวลิงสองก่อนนะเดี๋ยวค่อยมิสิสองนายจะทำเหรอ ผมปิดมากิตบหนึ่งโอเคขอบคุณเฟรนโซน10 บาทครับ
ขึ้นเร็วแล้วเบื่อก็ลงมาเล่นถ้วยทองได้นะพี่
กำลังลงอยู่ครับไม่ท้อไม่ท้อพี่กลัวคนดูเบื่อไม่ใช่หรอกแต่พี่อ่ะไม่ท้ออยู่แล้วพี่ชอบอะไรที่มันแบบ แปลกๆอะไรเงี้ยท้าทายเล่นเล่นได้นานหน่อยทำคอนเทนต์ได้นานหน่อยอะไรสนุกดี แต่ใครที่อยากดูตัวอะไรขอได้แล้วกันเนาะ จะเน้นเป็นใครเป็นสมาชิกเดี๋ยวจัดให้แล้วกันส่วนใครไม่เป็นสมาชิกใช้ถามเอาได้อย่างมิซี่สองอย่างเงี้ยนายจะทำใช่ไหมตัวละครอ่ะจะดูใช่ไหมว่ามันแม่นหรือว่ามันเก่งขนาดไหนตัวละครมันเก่งอยู่แล้วนะโคเซกหยิบฟุกุดะร่างแรกเหรอแตกแน่โคเซกฟุกุดะร่างแรกอ่ะบอกเลย เจอนี่ข้างพี่แบงกี้ตบอย่างเข้ม มากิตายแล้วผมเพิ่งตื่นเหรอไม่พี่เล่นอ่อนเองครับพี่ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงอะคือพี่ยังซ้อมเซนโดอัลต้าอยู่ฮะก็แพ้เป็นทีมไม่เป็นไรครับพี่ก็เล่นไม่ดีด้วย คือแพ้ชนะเป็นทีมแต่ว่าพี่ยังหามุมการเล่นอยู่อะซึ่งมัน พี่ยังปิดไม่ค่อยดีอะแล้วพี่ไปซ้อนแบบนั้นไม่ได้ครับมันต้องซ้อนแบบที่พี่บอกอะลองไปดูย้อนหลังก็ได้ฮะ ถ้าซ้อนแบบที่พี่บอกมันจะปิดง่ายไง
また決めたぜ。
เกินไป อย่าเฮ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ปิดนอกให้พี่ปิดจินใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ปิดจินให้ ใช่ไหมชักกี้เปลี่ยนป้องกันโอเคได้
しつこい。
โล่งๆเน้นๆ จงล้มลง จงคุกเข่าให้ราชาวานรล้มยับแล้วล้มทั้งทีม โดนพี่นะ รบกวน rebound วิติด passive จ้วงจ้วง สวยมากฮะ
俺の勝ちだ。
ลิงนักเลงฮะไม่ลิงมีฮาคิราชันฮะ หลอกปั๊บหนึ่งจังหวะ layup ไม่เจ็บ ผมอึดมาก สมหน้าจูนล้มไปดิเจอฮาคิพี่เข้าไปล้มหมด ฮาคิราชัน อย่าตบพี่พี่มีฮาคิ จนตบพี่พี่จัดฮาคิล้มเลยฮะ จบเอ้าเกินไป ผมเบียดผมบังแล้วผมได้บอล แฟบ
どうだ、また決めたぜ。
เต็มมือเลยครับผมรอเก็บบอลเลย ผมก็รอเก็บบอลเหมือนกัน
まさか。
มาเลยออกมาเลย
くそ。
ระวัง steal แต่รอดขามันเป็นล้มอ่ะ อีบ้า
俺の勝ちだ。
เต็มมือเลยครับขอพี่ตบมั่งกลัวชักกี้มาไม่ทันเมื่อกี้เต็มมืออีกรอบเลยครับ ย่า
俺の勝ちだ。
เมื่อกี้ลำ warm เฉยๆนะที่ลำแล้วโดน steal ครับ มันต้องลำ warm ใครเล่นลิงจะรู้ว่ามันเล่นยากนะครับมันต้องลำให้เข้ามือก่อนนะครับถ้าไม่ได้เล่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
まさか。
มันถึงจะเล่นแบบแล้วแบบหาพื้นที่การเล่นได้ เฮ้ย
うん、いい感じだ。
ขอโทษ ทำไมไม่ขึ้นรบกวนให้วะพี่กดรบกวนแล้วนะ
どうだ、また決めたぜ。
ตาแรกเขาเรียก warm ไม่ลิงเอาจริงได้ฮะตาแรกแต่ขอเล่นแป๊บนึงก่อน warm ลำสัก2 play อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วก็เล่นได้
もっと褒めてくれ。
ถ้าไม่เจอเข้มมากๆนะแต่ถ้าเจอเข้มมากๆต้องเล่นบ่อยๆหน่อยหาพื้นที่เล่นยากอยู่ คนจริงต้องยิงแสกฟ้า
どうだ、また決めたぜ。
พี่มั่นมาก เอากล้วยฟาดปากมันพี่ พี่เป็นราชาวานอนนายคุยกับพี่แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
交代は嫌だ。
ไอ้นี่จ้วง เดี๋ยวมีโดนตัดบอลแบบนี้นะไงโดนก็บอกแล้วไม่เชื่อ ว่าเดี๋ยวมีโดนตัดบอล ไกล8 เมตร
どうだ、
ฮุกไกล8 เมตรจะตบได้ยังไง
また決めたぜ。
ปากแจ๋ววอร์ม3 วันเหรอ เขาเรียกหัดเล่นหรือเปล่าว่าแบบนั้น รบกวนรุนแรง
うん、いい感じだ。
วงมันเต็มแล้วป่ะไอ้วงที่มันเหยียบอยู่ตอนเนี้ย ของจีนอะ เอาเรื่องว่ะ ดังบ้างเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้อยู่ช่องทำไมล้าง channel ตูมห่วงสัน
また決めたぜ。
หยอดโชว์หน่อยครับ หยอดคำหวานเหรอ มันเป็นผู้ชายนะเว้ยใจเกเรอย่างเงี้ย อุ้ยพื้นเลื่อนเต็มมือเลยครับวงแตก อะไร อะไรอะไร อะไรจะมาสตรง steal พี่อะไร มองหน้าแล้ว lay up ของจริง
また決めたぜ。
เขาเรียกว่าปาบอลแล้วยืนมองเหล่าที่แข่งกับเราทุกคน เพราะผมคือราชาฮะ แล้วค่อย lay up แสกหน้าของจริง
勝負してやるよ。もっと、
ลิง3แต้มหน่อยครับ
もっと褒めてくれ。
ไอ้พวกนี้คือแบบ เอาท่าง่ายๆหน่อยได้ปะ มันหยอดคือท่าอะไรท่านี้หรอ
まさか。
อย่างนี้หรอหยอดอย่างนี้หรอ ใช่ปะ อันนี้คือท่าหยอดที่นายอยากเห็นใช่ปะถูกต้องปะ เต็มมือเลยครับ
まさか。
หายตัวไม่มีใครส่งเราได้เราจะแอบหลังเพื่อนมาเด็ ฮุกเตะตัดล่างแล้วเลยอัพโดนพี่
また決めたぜ。
ใช่ใช่ป่ะโอเค
待ちくたびれましたよ。
โอ้โหเร็วเกินไป
よし、
ไม่ใช่ครับอันนั้นท่าย้อย
乗ってきたぞ。
ลิงตีลังกายิงหน่อยครับ ท่ายากก็มาพวกนี้เฮ้ยเฟดเอาไว้ โล่งๆเน้นๆหลำให้หมดเวลาเลยปะคะแนนนำเยอะโชว์ได้ ลิงคือราชาตัวจริงล้มกันยับเลยตบเสียหลักอย่ายิงต่อหน้าราชาราชาไม่ชอบ ตามออกมา
まさか。
ออกมา
恐ろしいやつ。
ระวังสตีล
まさか。
ปาบอลอัดเพื่อนไม่มีไรหลบได้ <laughs> โดนพี่แค่นั้นอะ ลิงดัง4แต้มหน่อยครับ มันยังเป็นเกมบาสกันอยู่ป่าวะเนี่ย โหลเล่นเกมบาส ลิงพี่ตั้มทำไมดูเร็วจังครับของผมลำดูช้าๆ <laughs> พอ 95% เหรอไอ้บ้ามันลำเท่ากันนี่แหละ พี่กด skill รัวๆฮะกด skill เลี้ยงธรรมดากด skill ulti แล้วกด skill cancel แล้วเลี้ยงแล้วก็ ulti เลี้ยงอีกทีนึงมันก็เลยเป็นการเบิ้ล skill รัวๆตัวละครลิงมันก็เลยเหมือนออกท่าทางเร็วอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นการออกท่าทางแบบรัวๆมากกว่า ยังกับ bot เหรอไม่พี่เลี้ยงเล่นเองสโนพี่ตั้งใจไม่ได้ให้ assist เอง คือพี่เลี้ยงเล่นเองแค่นั้นอะ ถ้าเล่นปกติพี่ให้ assist ตลอดเนี่ยแต่เมื่อกี้ เกมมันไปได้อยู่แล้วก็มันเล่นได้เรื่อยๆอยู่ พี่ก็เลยไม่ได้ให้ assist นายเลย